ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับที่สถานีรถไฟนครราชสีมา สถานีรถไฟโคราชนะครับ และสำหรับ วันนี้นะครับ หัวรถจักร EV หรือว่าหัวรถจักรพลังงานแบตเตอรี่ หัวรถจักรที่ใช้พลังงานสะอาดคันแรกคันเดียวในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟนครราชสีมาวันนี้นะครับ เป็นขบวนรถ พิเศษทดลองนะครับจากที่กรุงเทพนะฮะสถานีกลางกรุงเทพนะฮะสู่ปลายทางนครราชสีมานะครับ เพื่อนำหัวรถจักรเนี่ยมาวิ่งทดสอบสมรรถนะการลากจูงนะครับ ทั้งเรื่องของหน่วยลากจูง ความยาวและการ ขึ้นเขานะครับที่ปากช่องนะครับทำให้ รู้ว่าหัวรถจักรเนี่ยมีสมรรถภาพในการลากจูงมากน้อยแค่ไหน เพื่อในอนาคตการรถไฟนะครับจะมีนโยบายนำหัวรถจักร EV แบบนี้นะครับเข้ามาใช้การในประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูผล ของการใช้งานเจ้าหัวรถจักร EV คันนี้นะครับเรียกง่ายๆว่ายักษ์เขียวนะฮะเจ้าตัวนี้เดอะฮัคนะฮะหัวรถจักรที่หลายๆคนนะครับอาจจะไม่เคยเห็นนะครับหัวรถจักรเดอะฮัคนะครับหน้าตาเขียวๆแบบนี้แหละนะฮะก็เป็นหัวรถจักรที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ และจะมีตู้ที่เป็นตู้เก็บแบตเตอรี่นะฮะตู้เขาเรียกว่า power bank นะฮะเป็นหัวรถจักรที่พก power bank ติดตัวตลอดเวลานะฮะเหมือนเวลาเราพกโทรศัพท์เราก็จะมี power bank นะฮะมาดูตู้ power bank ของหัวรถจักรรุ่นนี้กันนะครับ นี่นะฮะหน้าตามันก็จะเหมือนตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกสินค้า แต่ข้างในเนี่ยเป็น ที่บรรจุพลังงานไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะครับ ใช้ในการ ลากจูงขบวนรถนะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของหัวรถจักร EV หัวรถจักรพลังงานแบตเตอรี่คันแรกและคันเดียวในประเทศไทย โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ส่งผู้โดยสารเข้าชานชาลาบนรถสถานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ผู้โดยสารที่มีตั๋วเส้นทางโดยสารจากกทมเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นรถไปบนรถให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน